สวัสดีครับ คลิปนี้ทางทีมงาน POSPOS จะมาสาธิตวิธีการเชื่อมต่อนะครับผมเครื่องพิมพ์ห้องครัวนะครับผมกับเครื่อง Android ที่ใช้โหมดร้านอาหารนะครับ ก็เครื่องพิมพ์นะครับผมกับเครื่อง Android เนี่ยจะต่อได้สูงสุด สอง เครื่องนะครับ เครื่องแรกคือเครื่องพิมพ์ใบเสร็จนะครับ เครื่องที่สองก็คือเครื่องพิมพ์ห้องครัวนั่นเองนะครับ ก็วิธีการเชื่อมต่อนะครับผมเดี๋ยวเราไปหน้าขายก่อนนะครับ ขั้นแรกเนี่ยเราจะต้องเปิดโหมดร้านอาหารก่อนนะครับ
เมื่อเช้าเนี่ยมันเป็นปั้นๆอยู่อ่ะแต่เขาจะไม่ happy
เลือกแบบเบ็ดเสร็จนะครับ อ่าแล้วก็เครื่องพิมพ์ห้องครัวเนี่ยมันจะมี จะมีโหมดอยู่สองโหมดนะครับ อย่างแรกก็คือโหมดพิมพ์แยกรายการนะครับ อ่าโหมดที่สองก็คือปิดไว้มันก็จะพิมพ์มารายการเดียวในใบเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองทดสอบทั้งสอง สองโหมดให้นะครับ ผมจะ ใช้โหมดที่แบบมันรวมรายการให้ดูก่อนนะครับกดบันทึกนะครับ แล้วก็กลับไปที่หน้าขายนะครับ เชื่อมต่อเครื่องพิมพ์ก่อนนะครับ มุมขวาล่างนะครับ เดี๋ยวเครื่องเราจะเชื่อมต่อเครื่องพิมพ์ไปเสร็จก่อนนะครับ ตัวนี้ผมเป็น แปดสิบ นะครับ แบบ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับ ก็เชื่อมต่อเครื่องพิมพ์ห้องครัวนะครับ เครื่องพิมพ์ห้องครัวเนี่ยผมจะเชื่อมต่อแบบ แลน นะครับ เพราะว่ามัน จะ ระยะการเชื่อมต่อมันจะมันมันจะค่อนข้างไกลนะครับ ผมก็ใส่ เลข ไอ พี ของเครื่อง เครื่องพิมพ์ของผมไปนะครับ โอเคครับ ก็เชื่อมต่อนะครับ
มันชิดกำแพงไอ้ไอ้นั่นอ่ะมันชิดกำแพงแต่ก็จะตากได้แค่สองรอบ ก็เลยดึงมันออกมาเพื่อให้ตากได้สาม
อันนี้คือความเร็วเนี่ยขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้อินเทอร์เน็ตก็ค่อนข้างช้านะครับผมตอนนี้ รอสักครู่นะครับผม โอเคครับผม อันนี้คือเชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะครับ เราก็กดทดสอบนิดนึงก็ได้นะครับ อันนี้คือเครื่องพิมพ์ก็พิมพ์พิมพ์ออกนะครับ พร้อมใช้งาน เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวทดสอบนะครับ ออเดอร์ก็คือต้มจืดหมูสับ แล้วก็ต้มแซ่บกระดูก กระดูกอ่อนนะครับ ผมก็ออเดอร์ลงโต๊ะนะครับ โอเคครับผมพอกดออเดอร์ลงโต๊ะนี่คือยัง ยังไม่ได้ชำระเงินนะครับ ออเดอร์เนี่ยก็จะส่งไปที่ห้องครัวนะครับ อันนี้คือแบบรวมนะครับผมสอง สอง สองออเดอร์นี้คือรวมในใบเดียวกันเลยนะครับ ถ้าเกิดต้องการอยากให้สองออเดอร์เนี่ยมันแยกกันนะครับ แบบออเดอร์ที่หนึ่ง มาที่ ใบแรกใบที่สองไปที่ใบที่สองอะไรแบบนี้ ก็ไปที่ ตั้งค่าตรงนี้นะครับผมโหมดร้านอาหารตรงนี้นะครับ ตรงหัวข้อพิมพ์แยกรายการตรงนี้นะครับ ก็เปิด เปิดไว้นะครับ ผมออเดอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้มจืดหมูสับกับต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะครับ กดเข้าโต๊ะที่สองนะครับผม โอเคครับ อันนี้ออกมาหนึ่งใบนะครับ
ไอ้ลูกค้าส่งกลับมา ลูกค้าก็ลำบาก
หนึ่งใบ โอเค แล้วก็อีกหนึ่งใบออกมานะครับ ก็อินเทอร์เน็ตมันช้านะครับ ผมก็การสั่งพิมพ์ กว่ากว่าใบที่สองจะออกมามันก็ช้านะครับ ถ้าเกิดอินเทอร์เน็ตเร็วเนี่ยแป๊บเดียวนะครับผม อ่าอันนี้ออกมาสองใบแล้วนะครับ แล้วพอเรากดชำระเงินนะครับ อ่าเครื่องพิมพ์ที่จะพิมพ์ออกก็คือเครื่องพิมพ์ เครื่องอ่าเครื่องเครื่องพิมพ์ตัวนี้นะครับผม เครื่องพิมพ์ใบเสร็จนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมเปิดให้มันพิมพ์ไปรายการมาด้วยนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จบการสาธิตเพียงเท่านี้นะครับผม